บิลลี่ที่มาติดทีมชาติลาวช้าเกินไป ในโลกฟุตบอล การได้รับโอกาสติดทีมชาตินั้น ถือเป็นเกียรติสูงสุดของนักเตะทุกคน แต่สำหรับ Billy ketkeophomphone นักเตะฝรั่งเศสเชื้อสายลาว ที่มีพรสวรรค์และประสบการณ์สูง เส้นทางสู่ทีมชาติลาวกลับไม่ง่ายดายอย่างที่คิด สาเหตุสำคัญไม่ได้มาจากโชคชะตาหรือความบังเอิญ แต่เป็นเพราะกระบวนการอนุมัติจากทางการลาวที่ล่าช้า ทำให้เขาได้ติดทีมชาติในช่วงอายุ 30 กว่า และส่งผลให้เวลาที่เขามีในทีมชาติสั้นกว่าที่ควรจะเป็น ก่อนที่จะได้เป็นตัวแทนทีมชาติลาวอย่างเป็นทางการ บิลลี่มีประสบการณ์การเล่นฟุตบอลในยุโรปมายาวนาน โดยเฉพาะในฝรั่งเศส เขาเคยเล่นให้กับสโมสรอองเช่ใน league1 ลีกสูงสุดของประเทศฝรั่งเศส ที่ซึ่งเขาได้ดวลกับทีมระดับแถวหน้าของโลกอย่างโอลิมปิกมาร์เซย ปารีสแซงต์แชร์กแมง โอลิมปิกลียง และทีมอื่น ๆ ที่แข็งแกร่งมากมาย นี่คือช่วงเวลาที่ช่วยให้บิลลี่ได้รับการพัฒนาด้านฝีเท้า การเล่นในลีกที่มีความเข้มข้นสูง และได้เจอกับนักเตะระดับโลกทำให้เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ล้ำค่าอย่างมาก ในช่วงฤดูกาล 2020 ถึง 2021 บิลลี่เล่นให้กับสโมสรดันเคิร์กในลีกเดอซองของฝรั่งเศส โดยลงสนามทั้งหมด 4 นัดในลีกนี้ แม้จะไม่ได้ยิงประตู แต่บทบาทของเขาในสนามเป็นตัวอย่างของนักเตะที่มีความมุ่งมั่นและเป็นมืออาชีพ กระบวนการอนุมัติให้บิลลี่ได้เล่นให้กับทีมชาติลาว เกิดความล่าช้ากว่าที่คาดไว้ แต่ในปี 2021 เขาก็ได้รับอนุญาตและได้ติดทีมชาติอย่างเป็นทางการในช่วงอายุ 31 ปี ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างช้า เมื่อเทียบกับนักเตะที่เข้าร่วมทีมชาติในวัย 20 ต้นๆ แต่บิลลี่ก็ไม่ปล่อยให้เวลาที่จำกัดนั้นสูญเปล่า เขาได้ลงเล่นให้กับทีมชาติลาวทั้งหมด 6 นัดอย่างเป็นทางการ ในจำนวนนี้มี 5 นัดในศึก AFF Suzuki Cup 2020 ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับภูมิภาคที่มีความสำคัญสูงในอาเซียน บิลลี่ยังสามารถทำประตูสำคัญให้กับทีมชาติได้ 1 ประตู และนอกจากประตูนี้แล้ว เขายังมีส่วนช่วยในเกมรุก สร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม และยกระดับการเล่นโดยรวมของทีมชาติให้แข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย ช่วงที่เขาเล่นให้ทีมชาติลาว บิลลี่ยังคงค้าแข้งในระดับสโมสร โดยเฉพาะกับสโมสรซิลิปาหัง FC ในลีกมาเลเซีย ซึ่งในปี 2022 เขาลงสนามให้ทีมนี้ 4 นัด รวมเวลาในสนาม 333 นาที แม้จะไม่มีประตูในลีกมาเลเซีย แต่บทบาทของเขาในฐานะกองหน้าประสบการณ์สูง ช่วยเพิ่มความน่าเกรงขามให้เกมรุกของทีม และยังเป็นผู้ช่วยทีมชาติด้วยประสบการณ์ที่มี ช่วงปลายปี 2022 บิลลี่ตัดสินใจเลิกเล่นทีมชาติลาวหลังจากที่ได้ทำหน้าที่ในฐานะนักเตะทีมชาติอย่างเต็มที่ แม้เวลาจะสั้นแต่ผลงานของเขากลับมีความหมาย และส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลลาวอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจให้นักเตะรุ่นใหม่เห็นว่า แม้จะเริ่มช้า แต่ก็ยังสามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้ หลังจากเลิกเล่นทีมชาติ บิลลี่ยังคงค้าแข้งต่อในลีกฝรั่งเศส กับทีมบรสฮาม ซึ่งเป็นลีกระดับล่างในปี 2023 แสดงให้เห็นถึงความรักในฟุตบอล และความมุ่งมั่นที่จะยังคงเล่นฟุตบอลอย่างมืออาชีพ แม้จะไม่ได้เล่นในลีกสูงสุดอีกต่อไป เรื่องราวของ Billy ketkeophomphone สอนให้เราเห็นว่า แม้เวลาจะช้าและโอกาสมาสั้น แต่มันก็เต็มไปด้วยคุณค่า ความมุ่งมั่นและความรักในสิ่งที่ทำ คือกุญแจสู่ความสำเร็จในแบบของตัวเอง เขายังคงเป็นตำนานและแรงบันดาลใจที่สำคัญสำหรับวงการฟุตบอลลาว และพิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มช้าแค่ไหน ถ้าคุณไม่หยุดเดิน ก้าวต่อไปก็ยังมีความหมายเสมอ